What's up guys, Inshiro here. โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Guild Wars 2 นะครับ ผมก็ซื้อมาได้ ไม่ถึงอาทิตย์นะ แต่รู้สึกว่าความคุ้มของเกมเนี่ยมัน สุดยอดมากๆนะ ก็โดยตัวเกมเนี่ยมันจะมี คือแผนที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูความกว้างความใหญ่ของแผนที่นะครับ พร้อมกับการกินฮาร์ดดิสก์ อย่างมหาศาลนะ แต่ก็ใช่ว่าจะกินเยอะ Vista นี่จะคล้ายๆ Assassin's Creed จะคล้ายๆ Viewpoint ใน Assassin's Creed นะ ผมว่านะ มันเหมือนอะ ผมว่าผมควรจะไปเก็บเลเวล แถวไหนดี ผมชอบ
What do you need?
เก็บแถว
Can I help you?
ทะเลสาบเดเลแวนมากเลย โอเค ไป ถ้าต่อจอยเล่นได้ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยอะ โอ้ River Drake Hatching โอเค ผมเล่นสายElementalist นะครับ Equipment ก็จะมี อันนี้เป็น Aquatic Aquatic ก็คืออาวุธเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในน้ำนะ พวก Trident หรืออะไรอย่างนี้ จะใช้ในน้ำ ส่วนไอ้พวกนี้จะเป็นของที่บนบกนะ อันนี้จะเป็นอาวุธที่ใช้บนบกก็คือที่ห้อยหลังอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบนี้ ถ้าผมโดดลงน้ำปุ๊บ นะเห็นไหม skill set ผมจะเปลี่ยนทันทีเลย เดี๋ยวก่อนนะ skill set ผมเป็น โอ้โอ้โอ้ โอ้โดนลุม โดนลุม ผมไม่ค่อยชอบใช้ธาตุไฟสักเท่าไหร่นะ ถึงจะบอกว่ามันแรงก็เถอะ skill ใหม่ทดสอบ อือหือ ต้มกันเลยทีเดียวนะ แต่ผมชอบใช้ธาตุดินมากกว่า นี่ธาตุดิน จะเห็นนะครับว่าปรับโลก็ยังสวยนะครับ มันมาแล้วมันมาแล้ว เนี่ยผมชอบการต่อสู้ใต้น้ำมากเลย ถือว่าเจ๋งมาก ArenaNet ก็ทั้งทำออกมาได้ดูดีนะครับ ผมชอบธาตุดินตรงที่ว่า การโจมตีบางทีมันติด bleeding ด้วยอ่ะ โอ้ย ไอตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบจะตีมันสักเท่าไหร่ เพราะว่า ability มันเป็น regen เลือดนะ ผมละโคตรเกลียดมันไปดีกว่า อุ้ย โดนมันด้วยอ่ะ มาแล้ว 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 ไม่ยาก ไม่ยาก แต่ถ้าสู้บนบกนี่ค่อนข้างจะลำบากนะครับเจ้าตัวนี้ จริงเหรอ ทดสอบ เพื่อนมันมาแจม เห็นว่าตรง skill ตรงนี้มันจะเป็น regeneration ซึ่งผมละโคตรเกลียดมันเลย โอ้ยแมว ไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลย ไม่โดนเลย ตีอย่างเบาแต่ bleeding อย่างแรงนะ อย่างแรงอ่ะ ป่ะเกมนี้มีระบบคล้ายๆ Ragnarok หน่อยนะ พวกขุดแร่ตัดไม้แล้วก็ล่าพวกเนื้อสัตว์ไปคราฟของนะ โอเค ขุด
Another personal victory.
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ไปซะ ไปซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่จบไง ไม่จบไง
Just one more confirmation of how great I am.
โอ้ยมันตบผมทิ่มเลยเมื่อกี้ ทำไมมันตีไม่ค่อยโดน โอเค regen เลือดก่อน คือ ความจริงระบบ regen เลือดเนี่ยมันความจริงมันก็ heal เองได้นะ คือมันก็ regen เองอะแต่ว่า ผมจะใช้ skill heal มากกว่า ผมยังไม่ทำ quest ในเรื่องนะเพราะว่ายังไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ยังไม่ค่อยทำสักเท่าไหร่ มันแนะนำเลเวล9ผมยังเวล7อยู่เลย เอ้ย ไล่ shockwave shockwave ใส่มัน คือค้างคาวไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ น่ากลัวอย่างเดียวที่ว่ามันสามารถหลบได้ เรียบร้อย regen ผมมาเก็บ skill ธาตุอากาศบ้างดีกว่า ความจริงมันเป็นอากาศนะแต่ว่า มันออกแนวสายฟ้ามากกว่า แต่มันบอกว่าแอร์ก็ตามน้ำเขาหน่อยแล้วกัน มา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  ของเกมนี้จะเปลี่ยนไป คือ skill set จะเปลี่ยนไปตามอาวุธนะ อย่างเช่นว่าถ้าผมใช้ Dagger อยู่ไหนวะ Dagger ขอหาก่อน Dagger ไม่เปลี่ยน เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวกำ เข้าใหม่นะเข้าใหม่เข้าใหม่ โอเคเมื่อกี้ก็นานขัดข้องซะงั้นนะ งงเหมือนกัน หรือว่าเป็นเพราะผมโหลดไว้มันเลยแหลก อันนี้ก็ไม่รู้ฮะ โอเคผมใช้ Dagger นะเห็นว่า skill set จะเปลี่ยน Trident Mighty Staff กับ Mighty Trident Trident ไม่เกี่ยว Defense 32 เท่ากันอันนี้ผมจะใส่อยู่แล้ว ดูดีขึ้นเยอะเลย Use ใส่ อันนี้ทำไมนะ Double click to apply อ๋อ อ๋อมันเอาแร่มาอัปเกรดไอ้นี่ปะ พลังโจมตี54 Elementalist จะเห็นว่าถ้าตอนนี้ผม มีแค่3เซตนะ เฮ้ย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  มาเป็นโซ่เลยเป็นไงล่ะ คือความจริง Dagger มันก็ดีกว่านะแต่ว่า ผมชอบใช้ staff มากกว่า skill set มันเยอะไม่ใช่อะไรเลย แต่อันนี้มันจะรุนแรงกว่าไง จิ้มจิ้มจิ้ม
Another personal victory.
โอเคจิ้มมันเข้าไป คือค่าเงินเกมนี้ก็จะมีหลากหลายค่านะก็พวก รู้สึกจะมี gem มี gem มี karma point แล้วก็มีเงินธรรมดาแล้วก็ อีกเยอะนะรู้สึก ผมจะเจอเดี๋ยวจะพาไปอุ้ย มีอีเวนต์ด้วยว่ะเดี๋ยวผมจะพาไป karma shop สักที่หนึ่ง ก็อันนี้แค่มา โอ้ย frame rate ตกยังเห็นได้ชัดนะ โอ้ยวิ่ง15 20โอเค นี่นะ Karma Shop
Anything to report? Greetings.
นี่นะ Karma Shop ผมจะแวะมาขายของด้วยแหละ มันก็จะมีอาชีพรองเหมือนในRagnarok ต้องบอกว่าภาค2นะ เพราะผมไม่เคยเล่นภาคแรกนะ ก็จะมีแบบพวกเชฟ มีเจวลลี่ พวกเครื่องเพชรอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกอย่างนี้ เป็น Karma Point ก็คือสีชมพู ซึ่งเราได้จากการทำ quest อย่างนี้นะครับ ก็คือเติมหัวใจให้เต็มเราจะปลดล็อก Karma Point Karma Shop ก็โอเคขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ